ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกๆจังหวัดที่อยู่ในจอด้วยนะคะ ขออนุญาตวันนี้ขอให้ทุกท่าน รับฟังนะคะ แล้วก็เผื่อมีอะไรก็เดี๋ยวค่อยแจ้งกัน แต่ว่าคงไม่ได้มีโอกาสให้ทางจังหวัดอื่นๆรายงานเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ขอเน้นที่เรื่องของกรุงเทพก่อนนะคะ ก็จริงๆเรื่องแจ้งให้ทราบเนี่ย ก็ อาจจะไม่ต้องแจ้งอะไรมากนะคะ ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้ว ขอไล่งานเลยแล้วกัน อยากทราบว่าประเด็นแรกเนี่ยค่ะ ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนประมาณบ่ายโมงยี่สิบนะคะ ดิฉันกับท่านรองก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ สิ่งแรกที่ต้องควรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรคะ ประชาชนควรได้รับรู้อะไรบ้าง ใช่ในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ไหมคะ ถ้าใช่เนี่ยหน่วยงานไหนนะคะ ที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
คือเรื่องขอขอขออนุญาตครับ
ทุกคนยกมือตอบได้เลยนะคะ เพราะอันนี้ต้องทำงานร่วมกัน
ขออนุญาตครับจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยครับ
ค่ะเชิญท่านอธิบดีค่ะ
คือปกติแล้วแผ่นดินไหวเป็นสถานการณ์เดียวที่ไม่สามารถที่จะแจ้งเตือนล่วงหน้าได้จะรู้ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา
อืม
ของเราเนี่ยแจ้งเตือนครั้งแรกก็คือเรื่องของการส่งไปที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ รวมทั้งแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ปภส่ง เอส เอ็ม เอส
ปภส่งไปที่กสทช.
อ่าค่ะ
เพื่อให้ส่งเอส เอ็ม เอส แจ้ง
โอเคงั้นแปลว่าระดับแรกคือปภปภส่งไปที่กสทชได้ยินว่าปภส่งกสทชสองครั้งจริงไหมคะ
ให้พี่น้องประชาชน ส่งทั้งหมดสี่ครั้งครับ
ส่งทั้งหมดสี่ครั้งตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์ส่งครั้งแรกตอนกี่โมงคะ
ครับ
ส่งให้โอเปอร์ตอนบ่ายสองโมงสี่สิบสี่นาที
ค่ะ
โอเปอร์ส่ง
ทราบมาว่ามีข้อจำกัด
แต่พอเป็น เอส เอ็ม เอส เนี่ยครับพอเป็น เอส เอ็ม เอส เนี่ยก็จะต้อง run number ก็จะส่งได้ทีละทีละสองแสนสองแสนแต่ตอนนี้เนี่ย
สรุปแล้วในชั่วโมงแรกที่ทางปภส่งไปทางกสทชแล้วได้ส่งไปกี่เบอร์นะคะ
ส่งไปตอนบ่ายสองโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับ
อันนี้คือ เอสเอ็ม เอส เริ่มแรกตอนประมาณสองโมงสี่สิบกว่า
ครับ ใช่ครับ
ไปถึงสองแสนเบอร์
ทยอยส่งทีละสองแสนเบอร์สองแสนเบอร์ครับ
แล้วได้ทั้งหมดแล้วได้ส่งไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ผมส่งไปสิบกว่าล้านแล้วมั้งครับ
คือปัญหาคือว่า cell broadcast ที่ที่ที่อนุมัติไปเนี่ยยังไม่มาถูกไหมคะ เราก็คือจะส่งได้แค่แสนถึงสองแสนแต่ทีนี้เนี่ยข้อความที่ส่งเนี่ยท่านส่งว่าไงคะ
ครั้งแรกเราเตือนให้สามารถที่จะกลับเข้ากรณีที่จำเป็น ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยเราส่งต่อเนื่องคือ สิบหกศูนย์เจ็ด กับ สิบหกศูนย์เก้า นะครับ อันนี้แจ้งในเรื่องของข้อปฏิบัติตนกรณีเกิดแผ่นดินไหวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ครั้งสุดท้ายเราส่งตอน สิบหกสี่สี่
ที่ว่าแสนสองแสนเนี่ยเป็นหนึ่งล้าน อย่างรวดเร็วได้อย่างไร ถูกไหมคะ เพราะว่า เอส เอ็ม เอส เมื่อถึงมือแล้วเนี่ยแน่นอนช่องทางอื่นๆที่สามารถสื่อสารได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็ตามทำกันอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ ไม่มาเนี่ยคือ เอส เอ็ม เอส แล้วชาวต่างชาติที่เขาอยู่ด้วย นะคะ การที่ซื้อซิมของไทย ในระยะสั้นๆเนี่ยเรามีเตือนไหมภัยพวกนี้ อันนี้ขอให้ทางกสทชกับทางปภช่วยประสานกันอีกทีหนึ่ง ว่าสามารถ improve ตรงนี้ได้ยังไง เพราะว่า ท่านต้องตอบคำถามตรงนี้เพราะดิฉันต้องตอบคำถามประชาชน นะคะเพราะว่าดิฉันสั่งไปตั้งแต่ก่อนบ่ายสอง ว่าให้ เอส เอ็ม เอส เตือนให้หมด ทุกอย่างแต่ระบบไม่ออก ก็เลยไม่ทราบว่า มันต้อง improve ตรงไหนเพิ่มเติมอีก ท่านมีข้อแนะนำไหมคะ
ทีวีเราให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับดมเฉพาะกิจกับทุกช่องนะครับ ถ้ามีเพจของสำนักนายกเริ่มขึ้นมา ก็จะตัดภาพ ออกจากรายการทันทีนะครับเตอร์กำลังพัฒนาระบบที่จะส่งให้ได้มากขึ้นนะครับสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็กำลังให้โอเปอร์เขาดำเนินการประสานกับผู้ประกอบการของเขาในการที่มาทำ ซี บี ซี ด้วยนะครับ คือคือ cell broadcast เนี่ยนะครับว่าปภเป็นผู้ส่งเพื่อจะได้ส่ง cell broadcast ให้นะครับกำลังประสานอยู่ว่าจะทำได้หรือเปล่าไม่ทราบว่าทางเทคนิคเขาจะเดี๋ยวคนนี้คงแจ้งผลผมมาครับ
ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ จริงแล้วเนี่ยปัญหาคือว่า cell broadcast ที่เรายังไม่ได้ อันนี้คือปัญหาที่หนึ่ง แต่ปัญหาที่สองก็คือว่า เอส เอ็ม เอส ในการแจ้งเตือนคือช้าและข้อมูลที่ส่งไป ไม่ได้จะเป็นประโยชน์มากนะคะ อันนี้คือขออนุญาตพูดไปจริงๆตัวดิฉันก็ผิดเองนะคะ ที่ไม่ได้ระบุว่าใช่ว่าต้องส่งว่าอะไรบ้าง เพราะจริงๆตอนนั้นเนี่ยทุกฝ่ายก็ควรจะร่วมกันที่จะบอกรายละเอียดว่าควรจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้คืออย่างแรกนะคะ อีกอย่างหนึ่งต้องขอขอบคุณเรื่องของรายการโทรทัศน์ทั้งหมดนะคะ ของเฉพาะกิจที่พอบอกแล้วเนี่ยภายใน ไม่ถึงห้านาที ทุกคนสามารถออกให้ได้หมด อันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าจริงๆอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนเลย แต่ว่าภายในสิบนาทีที่เข้าประชุมเนี่ยเริ่มตั้งแต่รัฐมนตรีท่องเที่ยวนี่บอกว่ามีแผ่นดินไหว มีน้ำกระชอก มีอะไรก็คือ ทุกอย่างก็คือ ต้องเกิดขึ้นเร็วแล้วก็ปิดประชุมแล้วก็แล้วก็ได้สั่งการนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแผ่นดินไหวเนี่ยถามตัวดิฉันเนี่ยฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะต้องทำตัวอย่างไรค่อนข้างที่จะเหมือนประชาชนคนไทยทุกๆคน เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในประเทศที่มีแผ่นดินไหว เป็นประจำหรือว่ามันนานค่ะอย่างเช่นคุณแม่เองเนี่ย จะเจ็ดสิบเนี่ยเพิ่งทราบบอกไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็คงเป็นอย่างนั้นเช่นกัน ทุกคนว่าคิดว่าตัวเองไม่สบาย เพราะว่ามันสั่นหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ย ประชาชนมาอยู่รอบๆเยอะขึ้น นะคะ แล้วก็พอไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็หาข้อมูลยังไม่ได้ ไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดปัญหาที่ว่า มีคนกลับบ้านไม่ได้ แล้วก็ที่มีเสียงบ่นกันมากก็คือว่า เอ่อเราต้องปิด บี ที เอส ปิด รถไฟ
นายกนะครับให้ activate ตัวศูนย์สั่งการของกระทรวงทันทีนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ประกาศให้หยุดการให้บริการชั่วคราว เพื่อตรวจสอบว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรในเรื่องของระบบขนส่งสาธารณะทั้งทุกระบบ ทั้งทางอากาศทางรางทางน้ำนะครับ โดยมุ่งเน้น ในเรื่องของโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างยกระดับ ตรวจสอบโครงสร้างที่มีความสุ่มเสี่ยง เช่นสะพานข้ามแม่น้ำทุกตัว นะครับทางยกระดับของการทางพิเศษทุกตัว ปรากฏว่าการทางพิเศษเนี่ยมีจุดเดียว
ซึ่งแนวโน้มที่การเกิด aftershock เนี่ยจะเลื่อนไปทางทิศเหนือคือทางเทือกเขาหิมาลัยแล้วก็ทางประเทศจีน นั่นก็แสดงว่าเกิดในห่างไกลประเทศไทย ขึ้นกว่าเดิม ก็อยากจะยืนยันว่ายืนยันว่ามีผลกระทบกับบ้านเราเนี่ยน้อยลงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มารวมตัวกันค่ะ เพื่อจะประชุมในเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ตอนช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราก็ได้มีการสั่งการทันทีตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็มาดูผลติดตามนะคะ แล้วก็ดูว่าจะสามารถปรับปรุงแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะคะ ก็อย่างตามที่สถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ เราก็ทราบกันว่าเอ่อ เริ่มแรกของการเกิดแผ่นดินไหวมาจากประเทศเมียนมานะคะ จนได้ผลกระทบมาถึงประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเมื่อวานที่มีในเรื่องของเอ่อตรงตัวตึกถล่มนะคะ เพียงหนึ่งตึกที่เกิดขึ้นก็เอ่อเป็นตึกที่กำลังก่อสร้างนะคะ แล้วก็ตึกอื่นๆในกทมไม่มีผลกระทบที่เอ่อเป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ ก็ได้ทราบกันถึงว่าโครงสร้างตึกในกทมเนี่ยมีมาตรฐานที่รองรับในเรื่องของแผ่นดินไหวไว้อยู่แล้วในกฎของข้อบังคับค่ะ ตอนนี้ก็เร่งให้ทางกรมโยธานะคะ ดูในเรื่องของตัวตึกที่ถล่มค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นและมาตรการต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะกลับมา เอ่อรายงานผลอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านี้นะคะ ว่าเหตุเกิดจากอะไร และทำไม ถึงเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขอะไรต่อไปได้ในอนาคตค่ะ หลายพื้นที่นะคะก็ได้รับผลกระทบค่ะ แล้วก็สามารถรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนได้นะคะ ขอย้ำอีกครั้งให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะคะว่าเอ่อจากการแผ่นดินไหวครั้งนั้นนะคะ after shock เกิดขึ้นประมาณ ห้าสิบ ที แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกหรือไม่ได้รู้ตัวกันแล้วนะคะ เพราะว่าความสั่นจาก after shock เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะคะ รอบสุดท้ายที่เช็คสัญญาณที่ได้รับการรายงานมาเนี่ยประมาณเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่ง ริกเตอร์เนี่ย ต่ำลงไปถึง หนึ่งจุด น้อยน้อยลงแล้ว หนึ่งจุดสอง ริกเตอร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วนะคะ แน่นอนว่ารัฐบาลจะเยียวยานะคะ แล้วก็ดูแลผู้ที่รับผลกระทบทุกอย่างค่ะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อย หรือว่าเกิดขึ้นเป็นประจำในประเทศของเรานะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามรัฐบาลก็จะใช้ทุกสรรพกำลังค่ะ เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ให้ปลอดภัย แล้วก็ได้รับการเยียวยาให้ได้เร็วที่สุดค่ะ วันนี้ค่ะก็ได้มีการคุยกับทุกภาคส่วนนะคะ ในเรื่องของทางกทม ซึ่งเป็นการดูแลของส่วนหน้าณที่เกิดเหตุตอนนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของตอนนี้ที่เรามีกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติซึ่งดูแลกำกับดูแลโดยท่านรองนายกอนุทินเป็นผู้ว่าการเป็นรัฐมนตรี มหาดไทยนะคะแล้วก็เป็นผู้บัญชาการของศูนย์นี้ด้วยค่ะตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะเมื่อคืนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่ทำงานกันอย่างหนักนะคะแล้วก็ได้มีการ เข้าไปในสถานที่ จุดจุดที่เกิด ตึกถล่มนะคะตอนนี้เนี่ยก็รอให้ท่านผู้ว่าราชการกทมนะคะจะแถลงค่ะว่าท่านผู้ว่าเองต้องการส่วนที่จะ ได้รับความดูแลอย่างไรบ้างที่หน้างานนะคะไม่ว่าจะเป็นปภ.ที่เข้าไปดูแลในเรื่องของ เครื่องมือเครื่องจักรการทำงานหนักการกู้ภัยต่างๆนะคะแล้วก็จริงๆมีอาสาสมัครหลายท่านนะคะที่อยากจะช่วยนะคะตอนนี้เนี่ยก็เลยจะพยายามให้ท่านผู้ว่าเนี่ย เคลียร์เรื่องงานทั้งหมดว่าโฟลว์จะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างและต้องการความช่วยเหลือด้านไหนบ้างเดี๋ยวท่านผู้ว่ากทมจะเป็นคนแจ้งนะคะว่าต้องการความช่วยเหลือด้านไหนบ้างตรงไหนบ้างเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนอีกหลายท่านนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะตอนนี้เนี่ยแต่ว่ามันมีในเรื่องของวัสดุก่อสร้างที่อันตรายแล้วก็เครื่องมือหนักที่อยู่ตรงนั้นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทางท่านผู้ว่ากทมจัดโฟลว์ตรงนี้ให้ดีเพื่อจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ตรงไหนที่สามารถเข้าไปได้หรือเข้าไปไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเขตอันตรายนะคะที่ไม่อยากให้ อาสาสมัครเนี่ยเข้าไปแล้วก็ยังไม่ได้ register อันนี้จะเกิดอันตรายต่อตัวพี่น้องประชาชนได้นะคะอันนี้ก็ขอให้ทางผู้ว่าจะเป็นคนแจ้งอีกทีค่ะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศไทยตอนนี้นะคะ ได้สงบลงแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจในเรื่องของตึกต่างๆที่ตอนนี้ก็จะมีผู้ดูแลตึกของแต่ละตึกอยู่แล้วนะคะก็สามารถแจ้ง พนักงานที่อยู่ในตึกได้เลยเพราะวันจันทร์นี้ก็จะมีการกลับเข้าไปทำงานกันนะคะขอย้ำอีกครั้งว่าสถานการณ์ตอนนี้สงบแล้วปลอดภัยแล้วนะคะผู้ที่อยู่ข้างนอกสามารถกลับเข้าที่พักอาศัยของตัวเองได้นะคะส่วนผู้ที่อยู่ในตึกสูงรอของตึกสูงของตัวเองที่มีผู้ตรวจนะคะได้รับแจ้งแล้วว่าตึกสามารถปลอดภัยกลับเข้าไปได้ก็กลับเข้าไปได้เช่นกันแต่ว่าที่พักอาศัยที่ไม่ใช่ตึกสูงกลับเข้าไปได้ทุกท่านแล้วนะคะวันนี้ก็ยังมีอีกคืนนะคะที่สวนสาธารณะสวนสาธารณะทั้งห้าสวนในกรุงเทพมหานครจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเรามีในเรื่องของตำรวจที่ดูแลตลอดที่สวนสาธารณะนะคะเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็สามารถ รอหรือว่าเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจในสวนสาธารณะได้นะคะวันนี้ก็มีการดูแลจากรัฐบาล อย่างเต็มที่ทุกรูปแบบค่ะในเรื่องของ การเยียวยานะคะก็จะเดี๋ยวออกมาว่ามี พี่น้องประชาชน ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างอันนี้อันนี้เนี่ยรัฐบาลจะออกในเรื่องของมาตรการต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ